สลับซ้ายขวา ครับให้ท่องๆหน่อยนะ ฮะ เป็นเป็นเพื่อนก่อนอ่าอ่ะ
พอพอดีจะดูว่าผมเรียนอาจารย์คอร์สไหนบ้าง
โอ้โหจดมา จดมา
จำไม่ได้ ครับสวัสดีครับชื่อเอ็กซ์นะครับก็ผมเรียนคอร์สคอร์สชวนคุณรวยรุ่นหกหก
ไม่ต้องบอกนะว่าโอนตังกี่บาทนะ
อ่าต้องต้องส่งเข้าบัญชี
โอ้โหมีการแคปสลิปเงินไปด้วยเว้ยเฮ้ย อาจารย์รับรู้คนเดียวพอ
รุ่นหกหกครับแล้วก็เรียนสร้างขายรุ่นสิบเก้าแล้วก็สร้างสวยรุ่นสี่สิบห้าก็ต่อเลย
อ่า นะ โอ้สามสองสัปดาห์ติด
ใช่ครับจบประมาณนี้นะฮะแล้วก็
ปีที่แล้วปีนี้ปีที่แล้วปีที่แล้วปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีที่แล้วปีที่แล้วครับแล้วก็หาที่ครับแล้วสุดท้ายก็เลยมาได้ที่บ้านเพ
บ้านเพระยอง
บ้านเพระยองท่าเรือข้ามไปเกาะสมุย
อืม
ก็ตอนนี้ผมลงเข็ม ยกเสาเอกเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกาหลังแรก
ครับ
ตอนนี้ขึ้นไปสองหลัง
ขึ้นไปสองหลัง
แล้วก็รอกู้สร้างอีกสามหลัง
รอกู้สร้างอีกสามหลัง
รอแบงค์
ให้ใช้ชื่อใครกู้สร้าง
เอ่อเดี๋ยวพอดีว่าไอ้สามหลังเนี้ยผมใช้ของแฟนใส่กู้สร้างสามหลังเลย
อืมคนละแบงค์
ใช่ครับแล้วก็ยื่นวันเดียวกันแต่สองหลังแรกอ่ะผมมีลูกค้าซื้อเงินสดหลังหนึ่ง
ยื่นมาเดียวกัน อ่า
แล้วก็อีกหลังหนึ่งก็คือกู้ซื้อก็เป็นเภสัชกรก็
เป็นลูกค้าเหมือนกัน
ก็เอ่อทำสัญญาผ่อนดาวอะไรทุกอย่างเรียบร้อยรอโอนเดียว
โอ้ยสองหลังแรกมีลูกค้าเรียบร้อยสามหลังจริงๆก็จะมีแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
ยังไม่ได้โปรโมทตลาด
คือจริง อ่าใช่ครับ
ขายประมาณเท่าไหร่เอ็ก
เอ่อบ้านผมเนี่ยไซส์เล็กสุดก็คือสองห้องนอนสองห้องน้ำเนี่ยผมเริ่มที่สองสามเก้า
สองสามเก้า
แล้วก็ไซส์มันจะมีทั้งหมดสิบสองหลังนะครับ
อืมอืม
ผมแบ่งเป็นสองเฟสเฟสแรกก็คือแปดหลังเฟสสองก็แบ่งเพิ่มอีกสี่หลังก็คือตอนนั้น play safe เพราะว่า ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อืม
กลัว
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ก็มั่นใจครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมันมันไม่ได้แบ่งไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็รอขายหมดก่อนแปดหลังนี้หมดเมื่อไหร่ก็เอาเงินไปไปหาเจ้าเอาสี่หลังออกมา
โอ้ โอ้โอ้โอ้สุดยอด
ครับประมาณนั้น
ดีใจด้วยนะครับ